คือมันต้องดูเหตุผลสิฉันสั่งของฉันไม่ได้สั่งน้อยนะ ถ้าปาจิ้นรู้ป่ะฉันสั่งของเยอะมากบางวันเนี่ย ขนส่งอ่ะมาส่งพัสดุวันหนึ่งบางวัน10 เจ้าเลย บางวัน10 เจ้าเพราะช่วงนี้สั่งของเยอะเพราะอะไรเพราะว่ารถไงรถที่ฉันซื้อมา มันสกปรกใช่ไหมมันมีเชื้อราอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องซื้อเครื่องมือต่างๆอ่ะที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะมาดูแลรถเราไง นี่ก็ซื้อรองเท้าบูทมาเผื่อลงไปช่วยน้ำท่วมอะไรจะได้มีรองเท้าบูทใส่ไง บูทยาวเลยซื้อมาคู่199แล้วก็ซื้อมันนี่สั่งอีกแต่เขายังไม่มาส่ง เมื่อวานก็สั่งสีไปถังหนึ่ง สี อะไรอีพ็อกซี่แพงมากถังหนึ่ง2,800แล้วสั่งจาก TikTok เพราะว่าแม่ แล้วก็สั่งเนี่ยสั่งที่เช็ดกระจกสั่งที่แบบวางแก้วน้ำ ในรถเบนซ์เพราะว่ารถเบนซ์สมัยพระเจ้าเหาเนี่ย มันจะไม่เหมือนรถสมัยใหม่นะมันไม่มีที่วางแก้วน้ำเนี่ย แล้วเราจะต้องนั่งอยู่ในรถบางทีเดินทางที10 กว่าชั่วโมงมันต้องมีแก้วน้ำอ่ะไอ้จีบเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์กัน เราสั่งออนไลน์อ่ะสั่งเยอะแต่ไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาแค่อีบราวนี่กรอบ เนี่ยคุณผู้ชมมันเนี่ย199 บาทเห็นไหมปะ เนี่ยดูเด็ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นรองเท้าบูทลุยน้ำแบบที่นายกใส่ แต่ว่าพอดีมันมีแต่สีเขียวเนาะ สีเขียวอะ เนี่ยเห็นไหมปะเนี่ย199 บาท199 บาทรวมค่าส่งเลยมีพิมพ์ลายด้วยนะเนี่ยดูดิ มีพิมพ์ลายด้วยเนี่ยเห็นไหม สมมติว่าแม่ไป แต่ดูแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเล็ก ขาแม่จะใส่ไม่ได้ เพราะว่าขาแม่อ้วนไงไอ้ตรงเนี้ยได้แต่ไอ้ตรงเนี้ย มันเล็กไง นี่ไซส์42นะ แต่ตะกล้องอะได้เพราะตะกล้องมันผอม ตะกล้องขามันเล็กเนี่ยอันเนี้ยตะกล้องใส่ได้นะ เห็นไหมอันนี้199 199เราซื้อมาไม่มีปัญหาเลย คนไม่รู้ก็หาว่าเราอะเรื่องมากไม่ใช่เลย กูซื้อของกูสั่งของบางวันกูสั่งต้อง10 อย่างมาส่งตั้ง10 อย่าง เนี่ย199คุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีปัญหาเลย นี่สั่งไอ้ที่เช็ดกระจกมาเพราะว่าคลินิกเราข้างหน้าเป็นกระจกใช่ไหมสั่งเช็ดกระจกมา3 อันแล้วอันนี้ก็สั่งแบบ คือถ้ามันตรงปกอะเราไม่มีปัญหาหรอกเพราะพวกนี้เราจ่ายเงินไปแล้ว ไม่ได้เก็บปลายทางนะ มันเอาอะไรมาชี้ เนี่ยจะให้ดู สั่งของมาเยอะมากไม่มีปัญหา อันไหนมีปัญหาเราก็ไม่ยอมจริงไหมอ่ะ นี่อันนี้ เอามาใส่ รถเบนซ์น่ะ ใส่ทิชชู่ได้คุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็ใส่แก้วน้ำข้างนี้ไปแขวนไว้ตรงหลังเบาะข้างหลังไงที่เรานั่งหลังเบาะเนี่ย ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าต้องให้ตากล้องทำมันแม่ทำไม่เป็น นี่ก็มีตัวนี้ให้อ่ะ แล้วให้ตากล้องทำแล้วทำไม่เป็น เนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะแบบเนี้ย ถ้ามันแบบตรงปกไม่มีปัญหาเพราะเราจ่ายเงินมันได้จ่ายเงินก่อนทุกอันเลย เนี่ย วันหนึ่งก็มาส่งเยอะวันหนึ่งอะส่งเป็น บางวันส่งเป็น10อย่างเลยแม่สั่งที่10สั่งเพราะช่วงนี้เราซื้อรถมาใหม่ใช่ไหมรถเป็น2 คันเลย เราก็ต้องสั่งพรมสั่งอะไรพวกนี้ สั่งไอ้ล้างรถอะไรสเปรย์โฟมอะไรพวกนี้ เนี่ย ไม่มีปัญหามีแต่อีที่บาวนี่กรอบนั่นแหละ บางคนมันเหี้ยมันก็ไปคอมเมนต์ด่าเราหิวแสงไงว่าอีนี่จู้จี้เรื่องมากอีสัตว์กูซื้อกูจ่ายเงินสด เนี่ยแล้วก็เมื่อวานก็สั่งเนี่ยสั่งน้ำยา ล้างถ้วยชามมาเดี๋ยวให้ตากล้องผสม เนี่ยมันจะประหยัดไงเพราะเงินมันหายากเนี่ยเราก็สั่งมันเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยในเนี้ยเป็นน้ำยาที่เราจะมาผสมอ่ะแล้วก็ล้างถ้วยชามสมัยก่อนเนี่ยเรามีเงินเยอะเราก็ซื้อจากห้างใช่ไหม ซื้อจากห้าง เป็นแกลลอนแกลลอนไรปั้นเอฟอะไร ตอนนี้เราไม่มีเงินใช่ไหมเราก็สั่งอย่างนี้จาก TikTok ทั้งที่เรารู้ว่า มันไม่มียี่ห้ออะไรหรอกแต่มันขายถูกไง ถุงหนึ่งเนี่ย ถุงหนึ่งอ่ะ50 บาท เราซื้อมา5 ถุงแล้วก็ให้ตากล้องมาผสม มันก็ได้มา5 แกลลอน250ได้5 แกลลอนแต่ถ้าเราไปซื้อที่ห้างแกลลอนหนึ่ง250แล้วอะไลปอนเอฟอะไรพวกเนี้ย เราไม่มีเงินเราก็ประหยัดใช้แบบที่ไม่ใช่แบรนด์เนมเนี่ยพวกไม่มียี่ห้อ ก็ลองเคยซื้อมาแล้วก็มันก็ล้างถ้วยชามได้แหละ ก็ประหยัดไง โอ้ย เดือนนี้สั่งของเป็นแสนค่ะถึงหมื่นหรือเปล่า เป็นแสน สั่งเป็นแสนค่ะ เฉพาะเมื่อวานเนี่ยวันเดียวอ่ะสั่งสี สั่งรองเท้าเมื่อวานนี้วันเดียวเกือบ 4,000 อ่ะ ไม่เดี๋ยวนี้ TikTok ถ้าเราสั่งของเกินวันละ3 ชิ้นมันไม่ให้เก็บปลายทาง TikTok มันไม่ยอมเพราะวันหนึ่งเราสั่งเยอะไง นอกจากว่าคุณนานๆนานๆสั่งที มันเก็บปลายทางเดี๋ยวนี้มันไม่ยอม TikTok มันไม่ยอม
หมดยุค
เนี่ยฉันสั่งเยอะมาก เมื่อวานสั่งสบู่นกแก้วเพราะสบู่ที่ฉันทำขายหมดวันก่อนสั่งมาลังหนึ่ง กลิ่นกุหลาบเมื่อวานนี้สั่งกลิ่นมะลิมาอีกลังหนึ่ง1,000 กว่าบาท คือเมื่อวานเนี่ยสั่งอย่างเดียวอ่ะ 4,000 บาท สีหนึ่งถัง 2,800 แล้วก็สบู่นกแก้วลังหนึ่ง96 ก้อน กลิ่นมะลิวันก่อนสั่งมาก่อนกลิ่นกุหลาบแล้วก็ให้ตะกล้องไป20 ก้อนแบ่งให้มันไปใช้ เพราะมันใช้อยู่ แล้วก็แบ่งให้ช่างแต่งหน้า2 ก้อน ทีนี้เข้าใจยังว่าทำไมห้างถึงเจ๊งบิ๊กซีปิดสาขาไป3 สาขา เพราะว่าไปซื้อที่ห้างมันแพงกว่าซื้อออนไลน์ แต่ออนไลน์เราก็กลัวว่าเป็นของปลอมพวกจีนมาผลิตของปลอมและขายใน TikTok ไง เราก็กลัวอยู่นะว่าเป็นของปลอมไง อ้าวชิบหายเบนซ์เขาบอกอุบัติเหตุ รถเบนซ์เสียหลัก พุ่งชนขอบทางพลิกคว่ำสภาพรถพังยับพบคนขับผู้โดยสารกระเด็นออกจากรถเสียชีวิตโอ้โห คุณนึกว่าเบนซ์จะปลอดภัยเบนซ์จะตายเว้ย แต่อันนี้มันเป็นกรณีกระเด็นออกมาเนาะ ดูสภาพรถเนี่ย นึกว่านั่งรถเบนซ์จะไม่ตายนี่ตายเหมือนกันเว้ย กายครีมอะพักนี้แม่ไม่ค่อยกินก๋วยจั๊บเลย เมื่อคืนค้นหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะไปกิน ตรงวัดแขก ซอยสีลม20ขายตอนเช้าด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินเลย นัดตากล้องมา6 โมงเช้าช่างมาแต่งหน้าตี 4ฉันต้องตื่นตี 3เพราะช่างมันจะไปแต่งที่อื่น แล้วนัดตากล้องมา6 โมงแต่จะให้มันทาสีตรงที่ว่าเป็นเชื้อราทั้งกำแพงเลยชั้น3ที่ฉัน ห้องกลางที่ไว้เสื้อผ้าเป็นถุงๆแต่เอาเสื้อผ้าออกให้หมดแล้วให้มันทาสี เป็นฉันซื้อมาถังหนึ่ง 2,800 กว่าบาทอีพ็อกซี่สีน้ำทะเล <coughs> ให้มันทาก่อน แล้วค่อยๆออกไปกิน แล้วก็กลับมา เพราะว่าเขาบอกว่าครั้งแรกอะต้อง6 ชั่วโมงไงเราก็ไปทำคอนเทนต์แล้วก็กลับมาแล้วก็ค่อยมาทารอบสอง ทาครั้งเดียวมันไม่ขึ้นหรอก ค้างจ่าย1 เดือนพนักงานเข้าไปตัดไฟตามหน้าที่เจอพ่อเจ้าของบ้านถือไม้จะฟาดด่าสารพัด ที่ท็อปมาจิ้นบอกว่าแม่สั่งของเด่นเป็นแสนค่ะมึง ฉันสั่งของเยอะนี่ฉันสั่ง วันนั้นฉันสั่งไอติมโคนมาใช่ไหมที่ว่า200 บาทได้ตั้ง100 อันอันละ2 บาท ฉันจะให้ตากล้องไปกินหมดเลยเอาไว้ในรถไงแล้วขับไปที่ตลาดอ่ะก็กินตลอดทางแล้วเหลือบอกตากล้องบอกไม่ต้องเอาขึ้นมานะให้ไปกินที่บ้านเลยมันชอบกินขนมนี่สั่งใหม่ให้มันกินอีกชุดแล้วนะ ฉันสั่งให้ตากล้องกินใหม่นะแต่ของยังไม่มาส่งเลยเดี๋ยวเราดูได้นี่ดูว่า ดูว่าของเนี่ยที่เราสั่งอ่ะ มันอยู่ที่ไหน เนี่ย สั่งไอ้ขนมไง ขนมเหมือนกับโคนไอติมอ่ะ แต่อันนี้อันใหญ่มันจะแพงหน่อย มีสั่งรองเท้าบูทคู่ใหม่ไป แต่ก็กลัวมาเนี่ยขนมช็อกโกแลตเนี่ย ยังไม่ได้รับเลยทำไมมันไม่มาส่งวะ เดี๋ยวนะ เนี่ยโกบัตเตอร์นี่ไง เนี่ยให้คุณผู้ชมดู กำลังจัดส่ง J&T Express กำลังจัดส่ง ตอน8 โมงกว่า ให้ดู หนึ่งรายการ มันแบบ มันไม่เห็นจะให้คุณผู้ชมดูไง มาวันนี้จัดส่งแล้วเป็นขนมเหมือนโคนไอติมอะ แต่ไม่มีไอติมนะ ไม่มีไอติม เพิ่งสั่งเองล่าสุดเนี่ยเพิ่งสั่ง แม่เพิ่งสั่งให้ตากล้องกิน นี่ไง นี่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยสั่งอันนี้มา นี่ให้คุณผู้ชมดู มันมีค่าส่งด้วยมันเลย250กว่าบาท แต่ไม่ได้100 อันเพราะอันนี้มันใหญ่กว่า เนี่ยเขาเรียกอะไร Krispy Cup Krispy Cup เนี่ยสั่งแบบเนี้ย สั่งมาให้ตากล้องกิน เป็นช็อกโกแลต Krispy Cup อันนี้จะได้ประมาณ80กว่าอันอ่ะตกอันละ3 บาทอ่ะ สั่งมาเนี่ย พอเพียงบอกว่า แม่ช้อปปิ้งออนไลน์เก่ง <laughs> มันเล่น TikTok แล้วมันก็เด้งขึ้นมาใช่ไหมเด้งขึ้นมาแล้วก็กดเลย เด้งขึ้นมาแล้วก็กดเด้งขึ้นมาแล้วก็กดโอนเลย เพราะว่าแม่สั่งเยอะมันไม่ยอมให้แบบ เก็บเงินปลายทาง TikTok มันไม่ยอมมันเก็บเงินเลย รองเท้าบูท199ไง Top Margin 199 199ซื้อมาเผื่อว่า เราอะไปลงพื้นที่น้ำท่วมใช่ไหมจะได้ใส่ ลงไปสมมติว่าแม่ไปถ่ายทำพื้นที่น้ำท่วมไง เนี่ยสีอีพ็อกซี่ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรองเท้านี้ คำสั่งของคุณถูกจัดส่งแล้วนี่ ให้ดูเนี่ย อันนี้251 บาทมีค่าส่งนะ เนี่ยมัน199แล้วมีค่าส่งเห็นหรือเปล่า สีม่วง ไซส์41มันมีใหญ่สุดแค่41ไง แม่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ป่ะก็สั่งมามั่วๆเลย มีแค่ไซส์41ใหญ่สุดไง เนี่ย สั่งเวลาใส่ไปเวลาแม่ไปลงพื้นที่น้ำท่วมไงเห็นไหมป่ะ Top Margin เนี่ย กำลังรอขนส่งเข้ารับเห็นไหม วันนี้คงไม่ได้ของหรอก เพราะมันแบบกำลังรอขนส่งเข้ารับใช่ไหม เราได้ของน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นะ เขาไม่รู้จะใส่ได้ป่ะเพราะไม่มีไซส์ใหญ่สุดแค่41ก็สั่งไปเลยแบบ ตากล้องน่าจะใส่ได้เพราะตากล้องขามันเล็กแม่ขาอ้วนใหญ่ น้ำท่วมเป็นเหตุ ทำราคาผักสูงขึ้นกว่าเท่าตัว ใช่เอามาติดรถเบนซ์ไง รถเบนซ์พระเจ้าเหาที่แม่ซื้อมา ซื้อทั้งหมดอ่ะ3 อันแล้วตรงกลางอ่ะใช้ได้แล้ว วันนั้นสั่งเลยพอตะก้องบอกนั่งรถกำลังกลับจากบุรีรัมย์ที่ไปถ่ายซอกกราวถนนคนเดินซอกกราว อันนั้นคือไปดูรถจี๊ปจะซื้อรถจี๊ปคันหนึ่ง มันขาย190,000ไง แล้วเราก็บอกให้มันขับมาให้เราดูมันไม่ยอมมาใช่ไหมเราก็เลยขับไปดูเองอ๋อเราเข้าใจละที่มันไม่ยอมขับมาให้เราดูเพราะรถมันแม่งอย่างเกษตรเหล็ก แอร์ก็ไม่มีถังน้ำมันยังไม่มีเลยเอาถังแกลลอนนะมาไว้ข้างหลังรถแล้วเอาสายอ่ะสูบจากน้ำมันไปต่อ คือทุเรศและเกียร์เกออะไรไม่มีที่จับอะไรเป็นเหล็กอย่างเงี้ย คือเป็นเศษเหล็กเลยอ่ะ นะวันนั้นนะโดนมันหลอกไปดูนั่นนะหมดไป 5,000 ค่าเติมน้ำมันรถนั่งรถไปกลับขับไปกลับ13 ชั่วโมง ที่บุรีรัมย์ไอศูนย์รถเฮี้ยนั่นน่ะโดนมันหลอกไงมันมาโพสต์ลง TikTok เปิดเสียงเพลงเป็นคลิปวิดีโอโอ้โหสวยงามเลย มันแบบว่าไม่ตรงปกไง นั่นน่ะโดนหลอกแม่โดนหลอก เขาบอกทัวร์ลงเบสคำสิงช่ำเลย
เรียกกูเรียกจริงๆไง
เห็นโบ๊ทไหมน้อง วันนี้ก็มารับโบ๊ทที่โรงเรียนนะคะ นี่เทพศิรินโอ้โหอายังไง รอไปค่ะ
รอแป๊บหนึ่งกูเรียก จริงๆไง
เห็นโบ๊ทไหมน้อง โบ๊ทโบ๊ท มาแล้ว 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 อะไรนะ
เพื่อนมาขอถ่ายรูปหน่อย
ใครขอ
เพื่อน
ขอถ่ายรูปเบสเหรอ
เออ เรียก
มาใจมาค่ะ sorry sorry แล้วทำยังไงเนี่ยทำยังไง
เรียกได้ว่าโดนด่าเละเลยคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> มันเอารถไปรับน้องแต่มันไปจอดตรงป้ายขาวแดงไง มันผิดกฎหมายเลยคนเห็นไงคนก็เลยด่าว่าอวดร่ำอวดรวย ขับรถสปอร์ตรู้ป่ะคันที่เบสขับนั่นน่ะ10 ล้านนะ ปอร์เช่นั่นน่ะคันละ10 ล้านน่ะซื้อเงินสด เราไม่มีตังไงเราก็ขับเป็นพระเจ้าเหา130,000ไปทำใหม่อีก50,000เป็น180,000ขับเป็นพระเจ้าเหาไง <laughs> ไม่มีตังค์ก็ขับเป็นพระเจ้าเหาไงท็อปมาจิน เอาตามสภาพเราเราไม่ต้องไปเหมือนอีเบส อีเบสมันหาเงินเก่งมีคนจ้างมันยังสาวเราอายุ65แล้วไม่มีคนจ้าง ไม่มีคนจ้างเราแล้วเราเสาร์อาทิตย์ทำคอนเทนต์เนี่ยหมดเงินตั้งหลายหมื่นนะ รู้ป่ะ หมดเงินตั้งหลายหมื่นแล้วก็เราก็ซื้อรถตามอัตภาพของเรา ที่เราอะไหว เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เบนซ์คันนี้ท็อปมาจิ้นแม่ซื้อมา130,000อ่ะให้ดูเลยเนี่ย
โดโดบ้านโป่งครับ
บ้านโป่งมาจากบ้านโป่งราชบุรีขับออกจากบ้านตั้งแต่ตอนกี่โมง
6 โมงเช้า
เพื่อจะเอารถคันนี้เบนซ์ 500 SEL คันนี้ราคาในปี 2000 อะไรนะ 2026
ครับ
เท่าไหร่ 2526 อ่ะ ราคาใหม่เลยอ่ะ
ราคาใหม่นะ
ราคาใหม่10 กว่าล้านนี่มานี่เลยค่ะมาให้คุณผู้ชมดูรอบคันเลย ดูรอบคันเลยเพราะว่าของคุณโรโดเนี่ยโรโดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อยู่ที่บ้านโป่งขายดีมากออกรถออกทุกวัน
ครับ
ออกทุกวันแล้วใครอยากซื้อบอกคุณผู้ชมเลยติดต่อยังไง
ก็เบอร์โทรนะฮะ 063-395-6749 ครับผมสนใจรถคลาสสิกรถโบราณก็ติดต่อมาได้เลย
ที่เพจมีไหมเพจ
มีครับ Facebook ชื่อโรโดบ้านโป่ง
เดี๋ยวมาดูด้านหลังนี่มาดูค่ะคันนี้ 500 SEL ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่เห็นไหมคะตะกล้องอินเสิร์ต เลขทะเบียนไม่ได้ใบหวยนะ5910แต่ถ้าใครจะไปเล่นหวยก็เรื่องของมึง <laughs> นี่ค่ะให้คุณผู้ชมดูเลย นะ จะบอกคุณผู้ชมว่า500 SEL ฉันเคยใช้
ครับผม
เมื่อปี 2500 ลดมา530ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย130,000 บาท ซื้อมา130,000 บาทรถ41 ปีนะท็อปมาจิ้น รถคันนี้มันตั้งแต่2526นี่มัน2567 26 41 ปีอ่ะ41 ปีรู้หรือเปล่าท็อปมาจิ้น รถ41 ปี เปิดประวัติ3แคนดิเดตลุ้นเก้าอี้ผบ.ตร.คนที่15รู้ผลหลัง3 ตุลาคม 2567 นี้